เรื่องของแมวคุณผู้ชมฮะ
ฮะ
คือแมวเนี่ยมันเป็นเหตุให้ผู้ชายห้องตรงข้ามเนี่ยเขารำคาญเจ้าของแมวเขาเป็นสาวห้าวเป็นสาวเท่นะ
อา ครับ
มีเรื่องอะไรโดนต่อยปากฉีกอ่ะคุณผู้ชม
โอ้
มีหลายรอบหนูก็ไม่ได้พูดถึงพี่ค่ะ
แล้วมีอะไรหรือเปล่า ฮะมีอะไรหรือเปล่า
หนูก็ไม่ได้พูดถึงพี่เป็นผู้ชายแล้วทำไมต้องต่างกับพี่
มึงเรื่องเสียงดัง
ฮัลโหล พี่เล่นกันตลอดเนาะทำไม มันผู้ชาย ผู้หญิง กฎหมายเนาะ กฎหมายมีเนาะ
มึงออกมาเจอแน่
โอ้โฮ
เพลงพี่ป้างมาอีกแล้ว
เออ
โคตรจะแมน
เฮ้ย
บ้องหูเลยนะน่ะเมื่อกี้
ตัวก็ใหญ่กว่าเขา
เออ
แล้วสองฝั่งเนี่ยก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่เอาก็ต้องบอกแบบนี้นะเป็นคู่รักผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชมวงจรปิดอพาร์ตเมนต์ช่วง
เออ
3:41 นาทีครับจับภาพคุณพรีม เนี่ยคือผู้หญิงผมสั้นสาวเท่นะ กับคุณโยครับอันนั้นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง กำลังจะเข้าห้องฮะแต่เหลือบเห็นแมวก็เลยส่งเสียงไล่เพื่อจะเปิดประตูแต่ปรากฏว่าในตีหนุ่มห้องตรงข้ามตะโกนด่ากลับมาในตีคือคนที่ผมเกรียนๆหน่อยบอกมึงนี่หลายรอบแล้วนะ คุณพรีมเนี่ยสาวหล่อก็เลยชี้แจงว่าหนูไม่ได้พูดถึงพี่ จะด่าแมวเฉยๆจะบ่นแมวเฉยๆแล้วตีเนี่ยชักมีดออกมามาจี้คอ แล้วก็ไปต่อยนางสาวพรีมอ่ะ จนแฟนของคุณพรีมครับก็คือคุณโยต้องรีบมาขวางเอาไว้โอ้โหเป็นผู้หญิงต้องมาขวางไม่ให้ผู้ชายมาทำร้ายแฟนเธอแล้วก็หนีเข้าห้องไปแต่ตียังจะพังประตูเข้ามาแล้วขู่มึงออกมาเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่
โอ้โฮ
นี่เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์ในซอยอรุโนไทยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
เมื่อวานนี้คุณพรีมมาพร้อมกับคุณโยนะมาร้องเรียนกับนักข่าวครับ เดี๋ยวดูสภาพสิคุณผู้ชมฮะเนี่ยใส่แมสเอาไว้แต่ปากเธอฉีกเลย
โอ
แล้วมีแผลฟกช้ำตามตัวด้วย
้
คือพวกเธอเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักเมืองพัทยาแต่ว่าคดีมันไม่คืบหน้าครับโอ้โหโดนขนาดนี้เลย
โอ้นี่ไง
โอ้ยคุณพรีมเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งกลับจากฉลองวันเกิดให้กับแฟนค่ะให้แฟนของเขาก็คือคุณโยพอถึงห้องก็เตรียมจะเปิดประตูละเห็นแมวจรมันเดินอยู่หน้าห้อง ก็เลยส่งเสียงไล่แมวนะไปไป กลัวมันจะมาถ่ายเรี่ยราดแถวหน้าห้องพอพูดจบเนี่ยกลายเป็นว่าในตีผู้ชายนะไม่รู้อะไรดลใจเขาถึงทำให้คิดว่าสิ่งที่คุณพรีมไล่ไปอ่ะ
อืม
หมายถึงเขาเหรอ
อ๋อ
ทั้งที่ได้ไล่แมวนะ คุณตีได้ยินออกมาปุ๊บอาละวาดแล้วก็ทำร้ายคุณพรีมตามในคลิปเลยวันเกิดเหตุเนี่ยคุณพรีมเขาก็บาดเจ็บเลือดกบปากไปไปแจ้งความกับตำรวจ เห็นว่าตีเองก็ไปแจ้งความกลับใส่คุณพรีมด้วยนะ
อืม
เพราะตีเนี่ยบอกกับตำรวจว่าพี่ตำรวจผมเองก็โดนฝั่งนั้นทำร้ายเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ตำรวจก็เลยให้ทั้งคู่เนี่ยไปตรวจร่างกายจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเรียกสอบปากคำเลยคุณผู้ชม ฝั่งคุณพรีมกับคุณโยก็ยอมรับว่าพวกเธอกลัวมากนะเลยตัดสินใจย้ายห้องออกดีกว่าย้ายหนีแล้วกลัวว่าถ้าอยู่ห้องเดิมเดี๋ยวก็เจออีกอ่ะมันก็อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวก็เจอตีมาทำร้ายอีกตำรวจสภ.เมืองพัทยาบอกว่าได้ส่งตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะไปตรวจร่างกายจริง โดยจะนัดทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนหากพบหลักฐานว่าฝั่งใดกระทำความผิดเนี่ยก็จะแจ้งข้อหาทันทีครับ